เอาวันนี้นะครับที่มา ร่วมงานและร่วมกิจกรรมก็รู้สึกดีใจ และก็พวกพี่ก็ ที่คุณดนัยบอกว่าเป็นกลุ่มอาสา
อาสาสมัครครับดูแลผู้ป่วยเรื้อรังแล้วก็ผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วย
ครับผมก็เคยไปที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ เป็น ทหารที่ สามชายแดนภาคใต้ที่
ครับ
ผ่านจาก การ ทำศึกหรือสงครามประมาณเนี้ย
ครับ
และโดนเพื่อกับระเบิด เช่นแขนขาแล้วก็สติปัญญานะครับผมไปกับ พี่จิ๋ม
ครับ
เกือบ 4-5 ครั้งแล้วครับ
ครับ
ก็ไปในจุดนี้ก็ มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอาสาเหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ผมคิดและได้เริ่มมา ในตัวนี้ ผมอยากจะให้คนปกติ นะครับ ได้รู้ถึงความพยายามคนที่ พูดง่ายๆก็คือคนพิการ นะครับว่ากว่าเขาจะทำอะไรมาได้แต่ละชิ้น กว่าที่เขาจะสำเร็จอะไรได้มาแต่ละอย่าง มันต้องใช้ พลังใจ พลังกาย และความพยายาม นะครับ ถ้าคนพิการนะครับ เป็นพิการมาแต่กำเนิดโอเค มันดีกว่าพิการ ตอนที่เราโตแล้ว 1เรื่องกับใจ 2เกี่ยวกับการตัดท้อ ของตัวเองนะครับ ใครเคย ประสบอุบัติเหตุและเข้าเฝือกแขนที่ตัวเองถนัดบ้างไหมครับ รู้สึกยังไงครับ ลำบาก จะติดกระดุมทีนึง จะทำอะไรรู้สึกว่าลำบาก เราแค่ระยะสั้นๆ แต่เราลองกลับกันที่ว่า คนที่ไม่มีมือมาตั้งแต่เกิด หรือไม่มีมือต่างกับที่ทหารที่เขาโดนกับระเบิดมา เขาต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นตลอดชีวิต เขาจะเป็นยังไง ผมดูตอนนี้กีฬาของคนพิการนะครับเพปิก ผมก็รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจแทนกับ พวกพี่ๆทีมชาติเหลือเกิน ว่ามาทำไมมันถึงสองมาตรฐานกันจัง จริงๆนะครับ ใครรู้จักพี่แก้วมั้งครับ ได้เหรียญเงิน ได้เป็น10 ล้านผมไม่ได้บอกว่าเรื่องราคาเงินหรืออะไรนะครับ แต่ คนพิการตีปิงปอง ได้เหรียญทอง แต่ไม่ค่อยได้รับคำชมเชย ไม่ได้รับสื่อไม่ได้รับจากความยอมรับ เป็นกีฬาอันดับโลกเท่ากัน จริงไหมครับ โทรทัศน์ถ่ายเกือบทุกช่อง พอพี่เก่งถ่ายตี 3ตี 2ให้ยามดูหรือไง ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นอะไร ใครอยากรู้จริงๆต้องไปอ่านข่าวหรือดูแค่ข่าว แต่เป็นคนปกติถ่ายแล้วถ่ายอีก ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวผมขอเล่าเกินๆนิดนึงนะครับ เสียเวลานิดนึง ผมกว่าจะได้เรียนมา ยากขนาดไหน คนปกติ ได้เรียนมา ง่ายกว่าผมเยอะ แต่ทำไมคนปกติตอนนี้นะครับผมเกริ่นก่อนก็คือผมสอนอยู่ที่อาชีวะ ธนบุรีจรัญ13เพิ่งได้บรรจุเป็น พนักงานข้าราชการ นะครับ ผมเห็นเด็กแต่ละคนผมโอ้โห อึ้ง เหมือนพ่อแม่จ้างมาเรียน จริงไหมครับ ซื้อรถ มือถือ ให้ตังค์ รุ่นผมไม่มี ผมกว่าจะได้เรียนผม ขี่คอพ่อไป ตอนผมสมัครเรียนแรกๆเอาไป สมัครโรงเรียนวัดใกล้ๆบ้าน คำตอบ ที่ผมได้รับคืออะไร ผมก่อนผมจะไปพ่อแม่บอกว่าลูกต้องเตรียมตัวนะว่า ลูกต้องตอบคำถามอย่างนี้นะว่า เป็นยังไงไงอย่างพี่ก็อยากรู้ว่าใช้ชีวิตประจำวันยังไงยังไงไงแล้วเด็ก ประถม อยากรู้อยากเห็นเป็นไง เราอยู่อีกสังคมมันเป็นยังไง พับเขาพูดออกเลยว่าไม่รับไม่ใช่เด็กไม่ใช่ตอนนี้โรงเรียนนี้เป็นเด็กของคนปกติไม่ใช่เด็กเรียนพิการ ถ้าอยากเอาเด็กคนนี้ไปเรียนก็ไปที่ตอนนั้นผมจำได้ที่ปากเกร็ด พ่อผมเอาเขาผมกลับเลย คือเขาไม่ได้ฟังอะไรเลย ในจุดนี้ แต่เด็กปกติโอ้งอแงไม่อยากไปวิ่ง โอ้ ตอนเด็กเข้าห้อง ให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยป้อนน้ำป้อนนมเป็นอาทิตย์ แต่เราอยากเรียน ถูกปฏิเสธ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า มันเหมือนสองมาตรฐานเลย จริงไหมครับ แต่ใน สังคมบอกว่ามีกฎหมายมีนู่นไอ้นี่ โอเคมันมีจริง แต่มันทำหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ได้ทำ เหมือนกัน ที่เราเป็นจิตอาสา เราไปทำเราไปช่วยคนเหลือคนป่วย เราไม่สนใจว่า เราจะได้อะไร เราสนใจอย่างเดียวว่า เราขอทำดีให้กับ คน ที่นี้ที่นี้ที่นี้ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่สนใจว่าผมจะ ไปช่วยเขาแล้วผมจะออกสื่อหรือไม่ออกสื่อผมไม่สนใจ ผมอ่านสคริปต์อ่านดูว่าโอเค ผมไม่ติดอะไรผมไปได้ผมต้องประมาณตัวเองด้วยว่า ผมช่วยเขาได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ผมเคยไป สอน ศิลปะ ให้กับ นักโทษเรือนจำนะครับ นักโทษประหารชีวิต ที่บางขวาง1 ปีเต็มๆไปสอนน้องคนพิการ เกือบ2 ปีที่มูลนิธิ Art for All แล้วก็ ไปสอน ทหาร ที่ผมบอกที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้ววันนี้และตอนนี้ผมจะสอนคนปกติละ ให้เขารู้ว่า ความพยายามของคนพิการ ความตั้งใจ มันมากขนาดไหน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอความร่วมมือกับทุกท่านทุกคน ผมไม่ได้แกล้ง แต่ผมอยากรู้ว่า ให้คน เนี่ยในห้องรู้ว่า ความพยายามกว่าเขาจะ ทำอะไรได้และสำเร็จแต่ละอย่างมันลำบากขนาดไหน ตอนนี้ มีกระดาษทุกโต๊ะแล้วหรือเปล่าครับ ใครถนัดมือซ้ายอย่าโกหกนะชูมือครับ เอาง่ายๆก่อน ถนัดมือซ้ายชูมือครับ ใครถนัดขวาชูมือครับ 90% มือขวา แต่ผมจะให้มือซ้าย เอาง่ายๆก่อนเขียนชื่อตัวเองก่อนครับ เอาสวยที่สุดที่จะสวยได้นะ ตัวเต็มบรรทัด ชื่อจริงเลยครับพร้อมนามสกุลเลย เอาละแค่เขียนชื่อร้องกันแล้ว
ให้สังเกตความรู้สึกด้วยนะครับ เวลาที่เราเขียนนะครับ
ใครเสร็จแล้ว โอเคนะครับเสร็จแล้วอย่ารอคนยังไม่เสร็จก่อนเพราะบางคนชื่อยาวชื่อสั้นแตกต่างกัน ต่อไปนะครับเอาปากกา หรือใครเขียนดินสออยู่เอาวางไว้ครับ วางไว้ครับ วางไว้นะครับ เอาวางเลยครับผมไม่ให้ใช้มือครับเอาวางแล้วเอามือไพล่หลังไว้ครับ ให้แค่ตอนหยิบนี่เองอ่ะ หยิบแล้วก็เขียนแค่ชื่อ จริงนามสกุลไม่ต้องเอาแค่ชื่อจริงพอ ชื่อเล่นไม่ได้อ่ะเริ่มเลยครับ ใช่ห้ามเอามือออกนะครับ ไม่ใช้ปากหยิบขึ้นมาเลยครับ ใช้ปากหยิบแล้วเขียนมาเลย
เลเวลต่อไปค่ะ
เลเวลต่อไปนะครับ
ค่ะ
คือความสามัคคี
นะยังไงเอ่ย
ความสามัคคีนะครับตอนนี้ ในกลุ่มเรา นะครับในกลุ่มเรา มีกี่คน บางคน5คนบางคน6คนแตกต่างกันนะครับ ผมจะมีสอนน้องคนพิการ ที่มูลนิธิ Art for All นะครับ น้องคนพิการมาทั้งหมดทั่วประเทศเลย แล้วก็ความพิการแตกต่างกันไป ผมไปสอนปีแรกผมงงเลยว่าผมจะทำยังไง ผมก็เลยมาคิด ว่า คนพิการต่างคนต่างมีดีต่างมีความถนัดของตัวเองนะครับ ผมก็เลย จัดแคมป์บูธมาก็คือ5คนรวมเป็น1อัจฉริยะ งงไหม
ยังไงคะช่วยอธิบาย
งง 5คนรวมเป็นอัจฉริยะเพราะว่า เด็กพิการมันแตกต่างกันเช่น เด็กออทิสติก เด็กหูเด็กตาเด็กร่างกาย แล้วก็พูดไม่ได้ นะครับ ผมจะให้ ในกลุ่มของเรา ขอ5นาที นะครับ5นาที หรือ1ชิ้นงาน ให้ในกลุ่มของเรา ใครก็ได้ปรึกษากันในกลุ่มว่าเราจะเป็นเคสไหน เช่นนะครับง่ายๆเช่น หนึ่ง ใครจะเป็น คนเป็นตา ตาก็คือขอผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอะไรก็ผูก สอง ใครจะเป็นคนปากห้ามพูด นะครับ สาม นะครับเป็นคนปกติคือช่วยทุกในกลุ่มทุกคน
มีจองด้วยนะเป็นคนปกติก่อน
สี่ ใครจะเป็นคนร่างกายคนที่ผมบอกให้ใช้มือซ้ายมือขวาคือข้างเดียว ห้า คือใช้อะไรไม่ได้เลยใช้ปากอย่างเดียว โดยที่ เรามีกระดาษแผ่นใหญ่กันแล้วคนละ1แผ่น จับเวลาไหมครับไม่จับเวลาดีกว่าเนาะ เอาจับเวลาประมาณสัก20นาที ผมจะให้หัวข้อหนึ่งหัวข้อ ทุกคนนะครับต้องทำร่วมกัน มามคนหนึ่งคนใดที่ไม่ทำ หรือทำคนเดียว คืออันนั้นเขาเรียกว่าล้มเหลว นะครับล้มเหลว หัวข้อก็คือ เรารักในหลวง นะครับ สร้างหรือทำหรือ ผลงานอะไรก็ได้เพื่อแสดงออกว่าเรารักในหลวงแบบรูปแบบของยังไงของเรา create ออกมาพอผมนับ1 2 3นะครับตกลงกัน5นาทีว่าใครจะเป็นเคสไหนนะครับ แล้วทำเลย1 2 3เริ่มเลยครับ